อ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube
โอ้ยอย่าเพิ่งถอน
วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู การตั้งหน้าจอ Reset หรือว่าเรียกโหมด Eco นี่ อ๋อตอนนี้ช่างใหญ่กำลังตั้ง มันตั้งมา สิบรอบแล้วขุดไม่ได้สักทีอ่ะ <laughs> นี่ยังลูกเรียนหลายเนาะพี่เนาะ
ครับ
อู้เขาบ่ซื้อดอกเขาย่านกดบ่ถือว่ะ เย
เอ้๊ะ
โอ
โมแมนด้อก
เอาเอา จูนอีกบ่จูนอีกบ่
จูนจูนจูน
จูนอีกบ่
เฮ้ย แบงแหน่
เออจูนอีกบ่
ผู้แบงเนาะ
อืม
พี่แบงสูงอยู่เดียวอ่ะ
อยู่ อิหยังวะนี่
ไอ้แบงแหน่แบงแห้น่
โอ กดหลายอย่างแท้ล้วนไปแล้วรถ เออกดได้ยังไงวะดิ
พี่แบงอักอยู่คนเดียวนะพี่แบงอ่ะ
โอ้เนี่ย
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ระยะ
เมตรเมตรเจ็ดสิบเอาเมตรเจ็ดสิบเออเมตรเจ็ดสิบกดเตลิดอีก
เอาเมตรเจ็ดสิบเนาะ อ่า โอ้มีแบ่งไหมสักชุดไหน
นี่พันกว่าเหรอเฮ้ย พันหกร้อย เจ็ดสิบ
เอาลองดูจริงดู
เอา อ่าเดี๋ยวเอาสิลองเบิ่งกันได้ป่ะเนี่ยเอาลองนี่คือการลองนะพี่น้องนะ เดี๋ยวตีงขึ้นก่อนแล้วก็ตีงลงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวทายทายนะทายนะทายนะ
ไหนไหนไหน
เอาเอาเอา
อะไรกัน อะไร
ทายให้นะ
โอ้
อ่าทายแล้วกดทายแล้ว
ไทยเลยยังไงเออ
เอาหลีกเนี่ย
นี่ครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะลองขับ Next Gen นะครับผม
ยังลองขับนิเจน
Next Generation ลองก่อน เจ้าของก็สงสัยว่าผมเจ้าของไม่ใช่แล้ว เอาเดี๋ยวผมจะเดินไปตักดินให้ดูนะว่า ของยางก็ได้
เต็มที่ครับ อ่า แบงค์จะลองตักดินเจ้านิเกน
มันชอบดิน ไป control ไม่ดีมันผม ด้านหลังก่อน อ๋อ โอ้ยจะเปล่าไอ้ไม่เกี่ยวเลย
นี่นี่พี่แบงค์หันมาคุณนี่คุณตลกเนี่ย
เจ๋งมัน
หันมาคุณตรงนี้ก็ได้เลย คุณลงเลยเมตรเจ็ดสิบ อ่านั่นแหละนี่แหละเมตรเจ็ดสิบ
โอ้ย
นี่ล็อกแล้ว
ของเขาดีไว้คิงนิ่ง
เฮ้ยเมตรเจ็ดสิบ นี่แล้วเมตรเจ็ดสิบ โอ้ไม่จริงจริงไม่ไปเลย ครับ
แน่นอนว่ะ
เฮ้ยชอบชอบ
รุ่นนี้น่าซื้อใช้
สวย
นี่นี่นี่
นี่นี่
ลองแลลง ดังดังดัง
ครับโดยเสี่ยแบงค์นะครับผม
ดัง
วันนี้จะ
โอ้ดังดังมาก
ทดสอบ การใช้งานของ
ร้องมาร้องมา
Next Gen นะครับ จะล็อกระดับที่เมตรเจ็ดสิบ
โอ้คนอิ่มเลยนะ ครับ
ดูครับเดี๋ยวพี่แบงค์จะโซโล่ เบาๆให้ดูนะครับผม
การมีการสวิงต้องตรงองศา
ล็อกระดับล็อกระดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขานารถเดี๋ยวโชว์กันเดี๋ยวจับโชว์
นี่เติมเติมนี่เติมนี่นี่ <laughs> เติมเติม เออเติมมา
โอ้ยวะ
เออไม่แบ่งเลยไม่แบ่งอ่ะ
อันนี้ไว้ทำไม
อันนี้ม่านม่านครับมุ่งมุ่งกันยุง นี่ดูครับเขาจะทำอะไรของเขานะ ดูเขาจะทำอะไรของเขานะครับ
ปล่อยเมียลงมาหมดเลย
นี่เขาเขา เขาต้องปิดม่านนะครับ เพราะว่าจังหวะจังหวะจวดนี่มันต้อง
งาน
ต้องซุ่มนะครับ เพราะว่าสายจอบเยอะครับ สายจอบ
อ่ายอดเร็วยังจะแบ่งไง อัดงวดเลยครับ
ปรับโหมดดิพี่แบงค์ ใช้โหมด power mode ดิ ปรับ power mode ไหม
ไหนกดตรงไหน
กดตั้งค่าเลย power mode ดิ
นี่เป็นวะ
บอสตั้งค่าที่ผมพาตั้งอ่ะ
พัวหมด
เออขับรถขับรถเนาะ
ใส่พัวหมด
นั่นแหละ นี่นะครับ เป็นการล็อกระดับที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบนะครับ ดูครับว่าเขาจะทำอะไรของเขานะครับผม
เอาลอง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 รูปลองรูป
โอ้ ฮะ นายไงครับ หาจวดแล้วจวดแล้ว นี่เป็นจังหวะจวดนะครับจอดจวดนะครับผม
ลองลองรูปลองรูป
ฝั่ง ฝั่งยังไม่ได้คุณยังไม่ได้ให้
นี่ครับหน้างานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวตามนี้ก่อน
หน้าฝนเราก็
ค่อยค่อย
ถือว่าทำงานได้นะครับผม ออกแบบการทำงานโดยพี่แบงค์นะครับ แก้ไขปัญหาหน้างาน
ที่
หน้าฝนก็ยังทำได้นะครับผม
แต่ ไปแปดเมตร
แต่วันนี้ที่เห็นจอดเยอะๆไม่ใช่ทำอะไรนะครับ ของขาดครับวันนี้
เห็นไหมจะได้น้อยลงจะได้ไวกว่าเก่า
นี่สังเกตว่าจะไม่มีรถอยู่ในบ่อนะครับ สายแล้วนะ
เยี่ยงเรานี่รถไถคันเดียว
เนื่องจากของขาดนะครับวันนี้
น้ำมันมันน้อยแล้ว
ครับเสี่ยแบงก์ก็โทรคุย
ได้ได้ได้
กับผู้บริหารระดับสูงอีกครั้งหนึ่งนะ
ไม่ไม่ไอ สามขาตัวล่างเนี่ย มันดึงออกมาได้เองแต่ว่าสามขา
อ๋อโทรสั่งการครับผมโทรสั่งการ
ขึ้นมาแล้วอ่ะ พันจะต้องถูกกว่าถนนด้านข้างด้านข้างล้อวิ่งไป
ก็ การอธิบายนะครับผมวันนี้ก็
มันจะต้องสูงขึ้นมาอีกเมตร
ต้องบอกว่าเป็นของขาดครั้งแรกนะ
นะ
โอ้ดูครับ
ถ้าผมไม่ให้พี่นะ
สังเกตจะเหมือนอาการซ้อมตายนะครับ ทีมงานเรา
ใช่ครับด้านล่างมันเป็นเวิร์กแต่ข้างบนเนี่ยคือ
อาการก็จะเหมือนการซ้อมตาย
นี่เป็นเวิร์ก ถึงกันสามร้อย
<laughs> ผมก็หยอกเล่นนะครับผม <laughs> พูดคำขันนะครับแต่
ข้างกันศาสตร์
ทีมงานเราก็ไม่มีนะครับผม
กว้างอยู่ห้าเมตร
เรื่องยาเสพตรงยาเสพติดนี่ไม่ดีนะไม่สนับสนุนนะครับผม
ห้าเมตร ถนนเดิมคือเราก็ไม่ยุ่งของเขา แต่ตัวนี้มันจะสูงกว่านั่นไง
ถ้ามีนี่ให้สกิดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปซุ่ม
พี่ดูอีกรอบ
เหมือนเสียแบงค์นะอาการจอดซุ่มก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่โทรสั่งของแล้วครับผม วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ของขาดนะ <laughs> อาการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนซ้อมตายนี่มาแล้วครับเขาเติมแล้วครับ
ได้ก็ขับได้เนาะ
<laughs> นี่
เราได้เราได้เสียแบงค์นะครับเนี่ย
ครับ
เราขับนิเจียน
นี่ครับเขาจะ
อ๋อ
จะลงมาเลยเขาจะพังลงมาเลย
เอาเลย ลองเลยใครอยากลอง ขึ้นไปลองได้เลยสบาย อันนี้อย่างว่าที่
ยังต้องต้องต้องถามฝั่งนี้ครับ
เสียแบงค์ไม่รู้จักฟอยนะ
ต้องต้องถามครับต้องถามรถแก่ครับ
<laughs> ไปเห็นฟอยนี่เสียแบงค์ไม่รู้จักนะ <laughs> นี่ครับ ทดสอบโดยเสียแบงค์นะครับผม นี่ถ้าขับอย่างนี้นี่สงสัยวันนี้ยังไม่เติมครับ
ถ้าเจอมาอีกแบบนึงครับ
นี่ลองกันครับอ้าวลองขุดลงไปบ้างขุดไม่ได้ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้เลยนั่นเลยมั้ง ขุดไม่ได้นะครับผม เนื่องจากยังไม่เติมนะขุดไม่ได้เลยครับ นี่จะขุดไม่ได้เลยครับ
ไม่เป็นนั่นนะ
อันนี้ขุดไม่ได้เลยครับขุดไม่ได้เลย
ไม่จากดีไม่จากลม
ขุด น่าเนี่ยนะ
นะครับ
เสียแบงค์มาอุดหนุนหน่อย เนี่ยมาอุดหนุนช่วยยายหน่อยเนี่ย
ป้ามันมาขายผักไง
เลิกกินข้าวแล้วครับทีมงานเนี้ย ตายเสียแบงค์เจอเลย เอาหาครับหานี่อาการหานะ
การหาครับ
<laughs>
หาแล้วครับ
นี่เขาจะ <laughs> นี่ครับหลงหลงลืมลืมอย่างนี้นะครับอาการก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เอาซอกซอกซอกมีการซอก
ซอกแล้วมันเนี่ย
<laughs> เอาซอกเลยครับซอกเลย เขาจะหานะเขาจะหานี่แหละครับเขาจะงัดแงะไปเรื่อยนะ นี่ถ้าการของขาดก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
เปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับเปิดแล้ว มีมีแต่สายไฟป่ะ
เออ
เปิดหาครับทุกอย่างครับ
หาหา หาลงไปครับ
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้ว พอวะพอวะ
เออ
มีวะ
มีอยู่
เออนี่แหละ โมโหโมโห
โอ้ยตายแล้ว
เนี่ยเสียแบงค์เขาไม่เจอแล้ว
โอ้ยเจอแล้วครับ เจอแล้วครับเจอแล้ว
เขาเจอแล้วครับนี่นี่แหละ นี่เขาจะเจอแล้ว
จะพอยังว่ารถคันนี้
เจอแล้วครับ
ไปไปพี่บอกไปจงจงไว้วันน่ะ
เฮ้ยเจ้าจงไว้วะเนี่ย
เจอหนัก
เขาเฮ็ดสวนเป็นสันละเสียแบงค์ นี่ครับเขาจะหานะครับเขาว่าเขาทำตกที่ไหนนะ
หาแล้วครับ
มีหลอดมาเฮ้ย
มีหลอดปะ
หลอดหลอด
หาแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยตาย
หาทุกอย่างครับ
โอ้นี่ครับเขาจะเอาจนได้นะพี่แบงค์นะเขาจะไม่ยอมเพียงเพียง
หมดแล้วหมดแล้วดับเครื่องตรงไหนเนี่ยดับตรงนี้นะ
เพียงเอาเอาไฟ ครับหมุนสวิตช์กลับเลยครับ พ่อว่าไปเนี่ย
โอ้โห ต้องอันนี้ต้องกดสวิตช์กันวะ
เดี๋ยวถึงพันหลอดแล้ว เสียงไปอีกเสียแบงค์หายอีกไหม
เนี่ยมีโลโก้
ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากทดสอบเบาๆวันนี้นะแคทเทอร์พิลา
พูดยากครับนิ่มมาก
ฟังจากประสบการณ์จริงนะครับผม
พูดยากครับนิ่มมาก เหมือนนมครับถ้านมนักศึกษาถ้าอายุ ยี่ห้ามันจะ
ยังไงนะ ไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยิน
นมนักศึกษายี่ห้ามันจะแข็งแข็ง นี่เด็กเจ็ดสิบแปดนุ่มนิ่ม
อ๋อ สิบเอาด้วย
อย่าลืมติดตามทีมงานผ้มด้วยนะครับแล้วก็ทีมงาน
โอ
อะไรวะซับจาง
อ้าวพูดผิดเสียเบียร์
ซับจางยางนครนะครับ
เสียเบียร์นะพี่แบงค์นะ
ติดตามได้บ่ายโมงยัง
ยังครับเที่ยงทำเลย
จัดเลย
ไม่ต้องไปรอเวลาหรอก จัดไว้นะจัดไว้นะ จัดนะจัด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 นี่นี่ครับจะแบ่งแบ่งนะแบ่ง
เดี๋ยวผม ก็ได้เจอแล้วครับผมเป็นบางส่วน อ่าอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผมทุกคน